มูลนิธิเมเจอร์แคร์ค่ะ
วันนี้ขวัญรักเด็กเหรอคะรักโรงเรียน
ค่ะ รัก รักเด็กรักทุกคน
โอ้
ใช
เป็นไง่คะได้มามอบทุนให้น้องๆด้วยเออ
ก็คือเราก็ดีใจนะคะ เพราะว่าแบบอย่างขวัญเรียกว่ามันไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าอย่าง มูลนิธิเนี้ยเราเกิดขึ้นมาสิบปีแล้วค่ะใช่แล้วก็ แล้วก็แบบอีกนิดเดียวอ่ะอีกอีกไม่กี่จังหวัดเราก็จะครบทั่วประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ เป็นกำลังใจให้แล้วก็วันนี้เราก็ได้มามอบทุนส่วนหนึ่งด้วยตัวเองแล้วเราก็เห็นน้องๆซึ่งแบบอย่างการที่เรามอบ โรงหนังให้น้องที่แบบให้น้องเขาดูหนัง
ค่ะ
ได้ได้โอกาสได้ดูหนัง
อะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบฝันถามน้องก็แบบเออน้องชอบดูไหมแล้วเขาก็แบบน้ำตาปริ่มมาอีกรอบเลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราสัมผัสได้อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะเรียกว่าตรงงานมากขวัญรักเด็กและโรงเรียน
เรื่อง
รักทุกคน
ส่วนหนึ่งเป็นการมอบทุนการศึกษาให้น้องๆได้ได้ไปต่อยอดเรื่องการศึกษาด้วย
ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีในเรื่องของแบบเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ได้เห็นสิ่งที่ดีๆอะเนอะรอบตัวแล้วก็เป็นพลังบวกด้วย
อ่า อืม
คือเขาก็จะมีทั้งเรื่องแบบให้ทั้งเรื่องทางด้านอารมณ์ความสุขทางด้าน
อืม
emotion แล้วก็ในเรื่องของการ เรื่องวิชาชีพอะค่ะคือสอนให้เด็กปลูกผักให้เรารักษาสุขภาพด้วยความเป็นออร์แกนิกอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราทานเสร็จแล้วเหลือเราก็ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยขวัญว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วสุดท้ายเราทำทุกอย่างเราเราก็ต้องการเพื่อให้สุขภาพเราอะดี ใช่แข็งแรงแล้วก็คือเราสร้างรากฐานตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ
ดีไหมกับความรู้สึกตัวเองไหมเพราะหลังๆนี่ขวัญก็ทำบุญเยอะเหมือนกัน
ใช่เป็นเป็นแบบนางฟ้า
เออ
เออเป็นแบบใส่
ใช่ไม่เมื่อกี้หนูก็ไปทำบุญมาแล้วแต่หนูไม่ได้ถ่ายรูปลง
อ๋อ
เออ
ใช
ทำเกี่ยวกับอะไร
เออ
่
ถวายโลงศพ
ถวายไม่ถวายข้าวสารตื่นเช้าไม่ทัน
เออ
เป็นบุญ
ตื่นตอนไหนก็ตอนนั้น
ทำไมมาสายบุญหรือว่าหรือว่าถ้าแซวคือแบบอายุเยอะแล้วเหรอลูกหรือว่าไง
เออจู่ๆหลังๆนี่ขวัญมาใส่
คืออาจจะอาจจะเป็นเหมือนเราอยู่ใกล้ใครเราก็เหมือนคนนั้นมั้งคะ
ความไว
อืม
อย่างขวัญอยู่ใกล้คุณแม่อะเราก็เหมือนซึมซับมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ตื่นสายเหมือนคุณแม่อย่างเงี้ย <laughs> เออเช่าเข้าวัดก็เหมือนคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราทำส่วนใหญ่ทำยังไงคะแบบว่าเอ่อไปวัดหรือว่าดักโลงศพหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลืออะไร
เน้นเรื่องไหนอะไรยังไง
ไม่ไม่เน้นทุกเรื่องอะค่ะ
สายไหน
อืม
ก็เรามีโอกาสอยากทำอะไรก็ทำอย่างแบบ
ทำเลยอ่า
เออตอนเช้าเราไม่มีเวลาไปทำบุญหนูก็เข้าเซเว่น
อ่า
ซื้อข้าวสารซื้อธูปเทียนอะไรของที่แบบเรารู้ว่ามันจะต้องหมดแล้วใช้บ่อยๆหนูก็เอาไปทำให้
อืม
อืมถวายวัด
อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราบ้านเรากับวัดก็อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวนะพอหนูเดินออกมาก็เอ๊ะตื่นสายเหมือนกัน
มันรู้สึกว่า เออ เออ
เออ
มาพร้อมเรามาหลังเรา
เออ
เราตื่นเช้า
แม่หมายถึงแม่
มาคนอื่น
คน คนข้างๆคนข้างเคียง
ใช่คนข้างๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตื่นเช้า
แต่พอทำทำแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรามันมันอิ่มเอมใจมันยังไงบ้าง
เออความรู้สึกเรา
คือเราก็ทำเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอะคะเราเราอยากทำเราอยากให้อะคือการให้มันเป็นสิ่งที่หวังว่ามันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอันนี้เราให้กับศาสนาแล้วหนูก็มีคนข้างหลังที่หนูอยากจะให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าบางอย่างเราตอนมีชีวิตอยู่เราให้ได้แต่พอตอนที่ไม่มีชีวิตอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงอันนี้มันก็เป็นอีกที่พึ่งหลักอีกอย่างหนึ่งในชีวิตขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้มีโปรเจกต์ใหญ่ๆไหมอย่างเช่นจะชวนเพื่อนไปไหนไป
สร้างวัดอะไรเงี้ยเออ
ไปบริจาคเออไป ไปทำแบบใหญ่ๆเลยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรแบบ
ก็อาจจะสร้างพระค่ะใช่อันนี้ก็แบบสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้อะไรแต่ว่าพอ กำลังจะสร้างพอกำลังจะบวชก็จะแบบว่ามีเรื่องนู่นมีเรื่องนี้ให้แบบเรายังไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะสร้างใช้เขาเรียกว่าอะไรอะคะหล่อที่ไหนอย่างเงี้ยจะบริจาคที่วัดอะไรเราก็ยังพอมีคิดอยู่บ้างแต่เป็นวัดต่างจังหวัด
มีมีในใจไหมคะจังหวัดอะไรที่ไปประจำ
เหนือค่ะเชียงใหม่
อ๋อไปสร้างวัดเลยอันนี้คือ
ใช่ เออไม่วัดไม่วัด
สร้างพระ
สร้างพระสร้าง
พระ
พระ
พระ อันนี้จะเป็นพระ
เดี๋ยวหนูจะเป็นหลวงพี่ไม่ได้
จะเป็นพระประจำวันเกิดหรือเป็นพระอะไรมีคิดไว้ไหมขวัญ
เออมีไหมเออ
ก็ ก็เป็นพระพระ ดูไว้หลายๆปางอะค่ะก็เดี๋ยวอาจจะให้ผู้ใหญ่หลายๆท่านแนะนำอะไร
อืม อืมอืม
คือพอถึงวันที่อุตส่าห์เข้าเข้าวัดละรักโรงเรียนรักเด็กรักวัดแล้วตอนเนี้ย
รักหมด
ก็ผ่อนว่าเรา เราทำธุรกิจด้วยแล้วเราเห็นคนเยอะเห็นอะไรเยอะแล้วผ่อนว่าอะไรก็ไม่ดีเท่ากับว่าเรามีความรู้กับความดีกับบุญเนี่ยคุ้มครองเราอะไรที่ไม่ดีจะได้เข้ามาหาตัวขวัญไม่ได้เราก็ต้องใช้ ไม่รู้อะขวัญก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวขวัญ safe อะ
อย่างหมายอย่างหมายความว่าตอนนี้เวลาไปทำบุญอะไรก็จะอธิษฐานไม่ได้ขอพรความรักและขอพรแต่ว่าเรื่องสำเร็จอะไรอย่างนี้
เออหนูจะเริ่มขอพรตอนแรกหนูขอเยอะมากค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็เอ๊ะทำไมไม่ได้สักทีตอนหลังเราก็แบบเอ๊ะทำไมพี่สาวเราใช้ชีวิตง่ายจังแล้วเรามีความสุขมีความสุข
เออ เออ
แล้วไปไหว้พระก็แบบขอแป๊บเดียวก็เลยถามพี่แก้วเขาก็แบบว่า เขาฉลาดเขาขอข้อเดียว ขอให้เขามีความสุข
คำเดียวเลย
ขอคำเดียวเลยขอให้แบบว่าขอให้แบบพี่แก้วมีความสุขอะไรเงี้ยก็ก็ครบทุกอย่างนะ มีความสุขก็คือ ก็ครบทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนลองขอพรนะคะขอขอขอข้อเดียวให้เรามีความสุข
แล้วแล้ววันนี้ทุกวันนี้ขวัญขอข้อเดียวเลยไหมคะ
ไม่
ขวัญ
เนี่ยจะขอเรื่องอะไรบ้างขอเรื่องอะไรบ้างขวัญ
ยังขอเยอะๆอยู่
พยายามอยู่พยายามจะขอแต่ว่าถึงเวลาไปตรงนั้นแล้วอะ
เออ อืม
ก็ขอสักนิดนึงมันก็จะอาจจะมีเรื่องสองบ้างเรื่องสามบ้าง
เออ
แล้วหนูขออะไร
อะไร
แต่ใช้วิธีใช้วิธีขอไม่ใช้วิธีบนบาน
ขอ
อ๋อบนไม่บนเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า จำไม่ได้
หนูขอเรื่องแบบฐานะมั่งคั่ง
นอกจากเดินสาย
ขอ
อะไรไหมคะเอาขอให้
อะไรนะคะ
ขอขอ
รวยไหม ขอให้รวยไหมหรือว่า
อืมไม่ขอให้รวยแต่ว่าขอให้แบบว่าพอถึงเวลาเราใช้แล้วให้เรามีเหลือกินเหลือใช้มากกว่าแล้วให้เราแบบมีดูแลคนข้างหลังเราได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ให้แบบว่าเหมือนเพราะว่ารายรายได้หลักเราคือธุรกิจถูกไหมคะเออให้เราแบบเหมือนให้เราไหวอะให้เรามีพลังอะไรอย่างเงี้ย
เอาสุขภาพด้วยไหมหรือว่าไง
ล่าสุดไปมู
สุขภาพอะคะ สุขภาพไม่ต้องดีอยู่แล้ว
ความรักความรัก
ความรักความรักเป็นไงบ้างความรัก
สุขภาพก็ขอสุขภาพก็ขอ
ความรักยังขออยู่ไหมหรือไม่ต้องขอแล้ว
ขอชอบให้คนรักเยอะๆ
อ๋อคือคือแบบว่ารักแบบเมตตาแบบนี้
อ๋อ จ้ะ
ใช่
ไม่ได้รักแบบว่า boyfriend อะไรอย่างนี้หรอก
boyfriend ก็ยังไม่มีรับสมัครได้
เอาอีกเอาอีกแล้วจะไม่มีอีกแล้ว
คิว อาร์ code
ล่าสุด
ขวัญ
สมัครมาเลย
ขวัญพูดทุกรอบเลยก็ยังไม่มีอีกเหรอขวัญ
เหรอ
ไม่มี อ้าวหนูจะไปนั่งเปิดโต๊ะรับสมัครแฟนเหรอ
อ่า
อ๋อ
เราเราไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้เจอใครเราทำแต่งานคือถ้าโอกาสที่ใช่แต่ก็ใช่เองเจอวันนี้แต่งงานพรุ่งนี้เลย
เมื่อก่อน แต่ยังอยากแต่งงานอยู่เหมือนเดิม
อ้าว อยากแต่งพี่
หรือว่าแม่มาคุม
เออ
ไม่คือ ไม่ไม่หรอกค่ะคือถึงเวลาแล้วเราเจอคนที่ใช่บอกว่าก็ใช่บอกว่าเนื้อคู่หนูอาจจะแบบมีแต่ก็ยังไม่เกิดเบา
อืม อ่า
เขาเขา
เอาไงเถอะ
หมายถึงว่ามีชอบในใจอยู่ประมาณเอ้ยวันนี้ฉันไปทำธุรกิจอันนี้มาฉันเจอกับคนคนนี้เอ้ยฉันปลื้มคนนี้เว้ย
ๆโอ้ยชอบทุกคนชอบชอบชอบทุกวัน
มีป่ะ
เออเออ
เราต้องหา inspiration ของให้ตัวเอง
แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่เกิดยังเขายังไม่มานี่ก็อาจจะเป็นรุ่นเด็กแล้วนะทีเนี้ย
ไม่เป็นไรก็รักทุกคนรักเด็กได้
เป็นนักเด็กได้
ล่าสุดเราไปวัดมาไปมูมาหรือเปล่า
คุณ
สัมภาษณ์คนอื่นบ้างไหมล่ะ
เรื่องอะไรเอ่ย
เออ
<laughs> ไปมูเรื่องอะไรมา
อะไรนะคะพี่
ล่าสุดไปวัด
ไปมูไปมูอะไรมา
มาไปมูอะไรมา
วัดไหนคะพี่
วัดสุทัศน์
อ๋อวัดสุทัศน์หนู
ใช่
อ๋อหนูไปขอเรื่อง
แบบฝิ่นปะ
เรื่องใช่ไปไหว้พระวัดฝิ่นแล้วหนูได้หนูก็เลยมาลงใน
เออ
YouTube
อ๋อมันเป็นถอนคำสาบาน
คือถอนใช่ถอนคำสาบานแล้วก็เราขอพรในสิ่งที่เราจะขอแล้วก็ขอพรในข้อเดียว
เออ
แล้วก็ต้องเอาอันนี้จะบอกเพื่อนๆทุกคนนะเพราะ
เออ
อ่า
หลังจากที่เขาไปบอกใน YouTube แล้วให้ทุกคนเอาเงินห้าบาทติดตัวไปด้วย
เออ
แล้วก็ให้เอาพานดอกบัว
อืม
ใช่แล้วไปถวายท่านด้วยอะไรถ้าเราเลือกเองได้พกไปได้ก็ดีดีกว่าเราไปเอาของที่วัด อะไร
แต่จริงๆที่วัดเขาก็มีให้นะ
แต่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆใช่เพราะว่าคนไปขอเราได้
เรียกว่าสิ่งที่เราขอสำเร็จใช่ไหมคะเรียกว่าสิ่งที่เรา
ได้เหรอ
สำเร็จ
ขอสำเร็จเราเลยต้อง
ใช่สำเร็จแล้วหนูก็เลยแบบเออเราไม่รู้เราจะทำยังไงให้ท่านเนอะหนูก็เลยเอาแบบสิ่งที่เรามีก็คือแบบกำลังทรัพย์จำนวนหนึ่งแล้วก็ทำบทสวดแล้วขวัญก็ให้ตามแบบเออโรงพยาบาลสงฆ์ให้โรงพยาบาลนิติเวชให้บริจาคให้วัดท่าไม้ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็เอาชื่อของเราอะทำเหมือนเป็นแบบ กระจายให้คนอื่นรู้ขึ้นในเรื่องของในช่องทางของเราก็คือใน YouTube อย่างเงี้ยค่ะ
ก็
ให้เขาไปขอเราก็บอกต่อพลังบุญน่ะเพราะว่าขวัญเชื่อว่าเวลาคนเราวิกฤตอ่ะหันซ้ายหันขวาไม่มีใครแต่ว่า ทุกคนศาสนาพุทธก็ย่อมมีเรื่องตรงนี้ในใจอยู่แล้ว
เรียกว่าเดินสายมูเต็มตัวเลยไหมคะขวัญ
ขวัญก็เดินสายกลางนะซ้ายก็เดินเดินทุกสาย <laughs> เดินให้สุด ค่ะ
โอเคจ้าครับโอเค
เอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ